ตอนนี้ปัญหาของลูกค้าหลักๆ จะเป็นเรื่องของต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีความผันผวนนะคะ รวมถึงตัวนโยบายของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะ EPS นะคะก็จะมีตัว solution ที่สามารถลดต้นทุนด้านพลังงาน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการผลิตไอน้ำจากเชื้อเพลิงชีวมวล เชื้อเพลิงชีวมวลเนี้ยก็สามารถหาได้ในท้องถิ่นใกล้ๆกับโรงงานนะคะ ตัวนี้มันทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนสำหรับประเทศด้วยนะคะ ทาง EPS สามารถออกแบบตัวหม้อไอน้ำให้สามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลายประเภท ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า อย่าง Biomass Boiler ของที่เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้เป็นเชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Biomass ตัวระบบนะคะก็จะเริ่มจากตัว Truck Loader นะคะลำเลียงผ่านทาง Hopper แล้วก็ขึ้นมาทางสายพานลำเลียงเนาะเข้ามาสู่ตัว Step Gate นะคะ ซึ่งข้อดีของ Step Gate เนี่ยก็จะสามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลาย ทั้งในเรื่องของประเภทแล้วก็ขนาดด้วยนะคะ ตัว Step Gate เนี่ยจะใช้ลูกสูบไฮดรอลิกหลาย ๆ ตัวทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ อุณหภูมิห้องเผาไหม้จะอยู่ประมาณสัก แปดร้อยถึงหนึ่งพัน องศา หลังจากออกจากห้องเผาไหม้นะคะ ตัวฝุ่นตัวนี้จะถูกบำบัดโดย อี เอส พี หรือว่า Electrostatic Precipitator นะคะ ก่อนที่จะออกจาก Stack แล้วก็ตัวขี้เถ้านะคะที่เป็น waste เนี่ยจะถูกกำจัดแล้วก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างถูกวิธี โดยที่ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัว Biomass Boiler ไซส์นี้สามารถผลิตไอน้ำได้ สิบหก ตันต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถนำไอน้ำที่ได้ไปใช้ในกระบวนการผลิตได้อย่างเต็มที่ ก็ Benefit ที่ได้จากโครงการ Biomass Boiler ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะลดต้นทุนพลังงานได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตันต่อปีค่ะ